วันนี้แม่เคยมาวังเงินอย่าง ยังไม่เคยมามาครั้งเดียวพบหลวงพ่อรามเนี่ยเป็นบุญเนื่องนะแม่เจ็ดครั้งไม่ครบเลย นิมนต์ข้ามปี
เมื่อวานเจอท่านอยู่ในงาน
คนดังคนดังนะแม่นิมนต์ นิมนต์ไปจนมรณะนะแม่เนาะ ยังอยู่ปีนี้แข็งแรงปีนี้แข็งแรงกว่าจะลงมาสามโมงเนี่ยไปเลี้ยงสัตว์ยอดดอยลูกให้ทุกท่านดูแลช่วยกันนี่เป็นร้อยตัวลูกลงทานพ่อนะสวยงามนะทุกคนตัวเลย
เหมียวเหมียว
ไปอีกสักร้อยหนึ่งตัวไป
อันนี้ไม่ได้เจ้าของรักพิเศษ อ้าววันนี้มาวังเงินนะแม่นะก่อนจะกลับกรุงเทพนะแม่เนาะ กลับไปก็รับเงินรับทองของดีกลับไปโอ้เมื่อวานฝนด้วยแน่นรถนี่ติดนะไม่มีที่จอดกันเลย
ใช่ค่ะ
หลวงพ่อพระพุทธเสกแล้วกลับได้ว่องไว
ใช่หน่อย
พอ
ว่า
พอท่านสมเด็จเจ้ารถมันผ่านปุ๊บก็แยกออกเข้ามาได้เลย
เมื่อวานได้เจอหลวงพ่ออยู่ที่งานด้วย
นั่นแหละแม่
พอดีเลยได้ถ่ายรูปไว้ด้วยใกล้มาก
ไอ้โต้ไอ้โต้ไปถึงก็ขึ้นไปกราบหลวงพ่อก่อน
ยุติกับป้ากับปุกพอดีเลยเมื่อวาน
ไอ้โต้ไปถึงก็ขึ้นไปกราบหลวงพ่อก่อน เรียนดูเข้ามาแม่แผ่นดินเป็นดาว แม่แม่แม่ไม่ออกนี่นะ
แม่เอาได้อ่ะหนู อ่ะแม่ไม่เจอมั้ง
แม่เติมไหม ไม่เติมยังไม่ครบไม่เติมยังไม่ครบสูตรนะ
ไม่ถึงนะ เงยเงยหน้า
เมตตาคุณนังอะละหังเมตตาแม่เป็นผู้มีคุณในศาสนาในทุกศาสทุกวัดทุกสำนักและไม่เคยทอดทิ้งมาวันเงินนี้กลับไปเงินทองให้หลั่งไหลเข้ามาหาณทาลิติณละรวยมหาละรวยเอารวยเก่งรวยทานรวยเงินทองแม่อะเฮงเฮงอ่ะ